ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ ก็คือไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหน บังเอิญเจอคลิปนี้บังเอิญกดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ หรือมีอะไรบางอย่างดึงดูดให้เรามาดูคลิปนี้ หรืออาจจะแบบขึ้นฟีดมาโดยบังเอิญนะคะ ก็ถือว่าไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ เรามาดูตรงนี้เป็นแนวทางกันอย่างมีสตินะคะ ภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดหวังก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ อันนี้เป็นทำนายแบบ general reading อยู่ดีนะคะทำนายโดยภาพรวมจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นดูตรงนี้เป็น แนวทางเป็นกำลังใจแล้วก็ดูให้เกิดสติดูนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Wholeness Spiritual practice Acceptance Innocence Joy Capacity to love Personal transformation อ่ะออกมาแล้วเอามาเอานี้เลยแล้วกัน Seven of Pentacles Five of Swords Eight of Cups Nine of Wands Ten of Wands Justice พระองคุลีมานเถระ ท้าววิรุณปักค่ะ แล้วก็เป็นพระพุทธ โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นยังไง อ่ะสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝัน คือกิ่งฟ้าจะมองว่าพลังงานมันขึ้นเหมือนการเดินจากอะไรบางอย่างนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าบางท่านอาจจะบอกว่ามี plan ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพราะว่าไพ่มันขึ้นลักษณะของการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การไม่อยู่ติดกับที่ การเดินทางหรือชีพจรรองเท้าบ่อยก็ได้นะคะสำหรับบางท่านนะคะ แต่บางท่านบอกว่าอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลย อาจจะแปลว่าใช้สื่อออนไลน์ หรือว่าใช้แบบคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตหรือความทันสมัยค่อนข้างเยอะ หรือช่วงนี้อาจจะบอกว่าตัวเราเองอาจจะพยายามปรับเปลี่ยน รูปร่างหน้าตา character หรือความเป็นอยู่หรือมันเหมือนมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างบางคนอาจจะมีการทำศัลยกรรม การทำหัตถการหรือบางคนอาจจะมี plan ที่จะแบบว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิดของเราไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้หมดเลย ฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ แต่ช่วงหนึ่งของคุณเนี่ยคุณน่าจะต้องทำงานเยอะทำงานหนักเป็นพิเศษนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีเรื่องที่กังวลหรือคิดเยอะคิดมาก หรือว่ามันมีปัญหาในเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวอยู่บ้างนะคะ แต่กิ่งฟ้าจะบอกหนึ่งอย่างว่าทุกคนเป็นได้หมดค่ะ กิ่งฟ้าก็เป็นนะคะ บางทีมันอาจจะมีอารมณ์ที่สวิงกันได้ แต่ขอให้คุณพยายามควบคุมสติหรือว่าออกไปทำอะไรที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขหรือว่าหาเวลาพักผ่อนนะคะ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะไปหาสิ่งที่เราชอบงานอดิเรก หรือว่าละจากสื่อออนไลน์ social detox บ่อยๆ จะช่วยได้เยอะมากๆจริงๆนะคะอันนี้คือกิ่งฟ้าทำมาโดยตลอดนะคะ คือบางทีอยู่กับเพื่อนบ้าง เอาตรงนะคือคุยกับเพื่อน คุยกับครอบครัวคุยกับสัตว์เลี้ยงของเราก็ยังได้เลยนะคะ ไม่ใช่แต่อยู่แต่หน้าจอสี่เหลี่ยมอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่อะเนาะเพราะว่าสมัยนี้ทุกคนนะคะกิ่งฟ้ายังเป็นเลยบางทีมันแบบมันต้องใช้ทำงานหรือว่ามันติดโซเชียลต่างๆนะคะ บางทีสิ่งโซเชียลต่างๆเนี่ยมันคือเหมือน พลังงานที่ทั้งดีและลบมันอยู่ในนั้นเยอะมากนะคะ มันแล้วแต่การเสพสื่อของเราด้วยนะคะ พลังงานเลยขึ้นเตือนในระดับหนึ่งเลยนะคะอ่ะถัดไปสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นคือช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าเป็นคนทำงานหนักก็จริง แต่ทำงานเก่งมากๆ มันเลยทำให้คุณสามารถเคลียร์ทุกปัญหาได้ ไม่ว่าเป็นปัญหาอะไรช่วงนี้คุณจะเคลียร์ได้หมดจดเลยนะคะ หรือว่าสามารถจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัดมากๆ ด้วยความสามารถ หรือว่าอาจจะมีคนอีกทางหนึ่งมาช่วยเหลือเรา แต่สุดท้ายแล้วเราจัดการด้วยตัวของตัวเราเอง แล้วเราจะได้รับความยุติธรรมอย่างชัดเจนมากๆ ถ้าที่ผ่านมาเราไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ในกรณีอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ บางท่านอาจจะมีเหตุที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาล ถ้าเราไม่ได้ผิดเราจะได้รับความยุติธรรม แต่ถ้าเราผิดก็ว่าตามนั้นนะ พลังงานเลยขึ้นว่าทำยังไงได้แบบนั้นนะคะ รวมถึงถ้าที่ผ่านมาเราเพียรพยายามเราตั้งใจ ผลลัพธ์ที่ได้ปัจจุบันและอนาคตคือความสำเร็จ แต่ถ้าที่ผ่านมาเรารู้สึกว่ายังพยายามไม่เต็มที่หรือเราขี้เกียจมากค่ะ ผลลัพธ์มันแปลว่าอะไร มันอาจจะเป็นไปตามนั้น แต่สิ่งที่เราทำได้คือปรับปรุงแก้ไข ให้โอกาสตัวเองนะคะ กิ่งฟ้าจะบอกเสมอทุกอย่างต้องให้โอกาสตัวเอง แล้วก็ อย่าเพิ่งโทษตัวเอง แล้วบางสิ่งบางอย่างถ้ารู้สึกว่าเราทำผิดพลาดไปแล้ว ให้อภัยตัวเอง แล้วก็เราต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ไม่ใช่ว่าทำผิดซ้ำซากเท่านั้นเองนะคะ จะบอกว่ากองนี้หรือว่าคลิปนี้จะโดดเด่นในเรื่องวาจาวาทศิลป์มากๆ และช่วงนี้คุณจะเป็นที่ยอมรับแก่คนพบเห็น หรือเป็นที่ยอมรับในเรื่องศักยภาพอย่างสุดๆเลยอะค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นคือ ข่าวดีนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในสายงานที่คุณทำ หรือว่าคุณเองแข่งขันอะไรก็มักที่จะได้รับชัยชนะอยู่เหนือคู่แข่ง ศัตรูหมู่มารทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ คนที่คิดไม่ดีจะมาลายสิ้นไป คุณจะเข้าใจสัจธรรมชีวิตมากยิ่งขึ้น เข้าใจว่าสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ เรียนรู้จากประสบการณ์ เรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ และรวมถึง คุณเองช่วงนี้อาจจะเจอเนื้อคู่ก็ได้สำหรับคนโสด มีโอกาสเจอเนื้อคู่สูงมากๆ บางคนอาจจะแปลว่ามีการลั่นวิวาห์คืออาจจะมีงานมงคลเกิดขึ้น บางคนอาจจะแปลว่าสมหวังในเรื่องความรัก แต่อีกมุมนึงบางคนถ้ามีปัญหาเรื่องความรักกันอยู่ ถ้าไม่มีการแก้ไขก็จะแปลว่ามีการจบในความสัมพันธ์นะ กิ่งฟ้าไม่อยากทำนายแบบนี้นะ แต่อะไรที่มันใช่มันจะไปต่อ แล้วสามารถปรับปรุงแก้ไขหรือปรับจูนกันได้ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่จะมีเหตุหลุดออกจากกันไปในเร็ววันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้น ต้องบอกแบบนี้ว่ามันแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยในเรื่องความรักนะ แต่กิ่งฟ้ามองว่าช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นแบบงูขึ้นมาเลยอะส่วนมากแล้วคือเนื้อคู่คุณอาจจะได้พบเจอ หรือเจอคนที่ใช่ แต่บางคนอาจจะแต่งงานมั่นหมายอยู่แล้ว มีบุตรมีลูกอยู่แล้ว ช่วงนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่เข้าใจกับสามีหรือภรรยาเราต้องจับเข่าคุยกันจะทำให้ทั้งสองฝ่ายอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นในด้านต่างๆนะคะ แต่ถ้ามันคุยกันไม่รู้เรื่องกันจริงๆ หรือไปกันไม่ได้จริงๆ หรือว่ามันอาจจะมีเรื่องปัญหาอะไรภายในครอบครัวของคุณเกิดขึ้น อันนี้มันเป็นเรื่องของคุณเนาะ แต่กิ่งฟ้าจะบอกว่ามันอาจจะแปลว่ามีการหลุดออกจากกันถ้ามันไม่ใช่จริงๆนะคะ ถัดไปอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปในเรื่องวาจาวาทศิลป์หรือสื่อออนไลน์ สื่อต่างประเทศหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องบริษัทข้ามชาติ หรือเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการสื่อสารช่วงนี้คุณจะเด่นไม่ว่าจะเป็นพิมพ์โพสต์แชทคุย หรือเจอต่อหน้า หรือว่าพูดเป็นเงินเป็นทอง หรือวาจาวาทศิลป์ของคุณมีเสน่ห์มากๆทำให้คนเชื่อถือเรามากยิ่งขึ้น แต่ก็ต้องคิดก่อนพูดอยู่ดีนะ ไม่ใช่ว่ากิ่งฟ้าบอกโอ๊ยมีเสน่ห์มากๆจะพูดอะไรก็พูดไม่ใช่ คิดก่อนพูดพูดตามความเหมาะสม แล้วก็ถูกกาลเทศะแค่นั้นพอ คุณจะมีอำนาจมีบารมีบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคือปรับตำแหน่งขึ้นได้ตำแหน่งหน้าที่งานที่ดีมากยิ่งขึ้น มีคนนับหน้าถือตา มีคนเชื่อถือและให้เกียรติคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่าอีโก้สูงพลังงานมันขึ้นเตือนนะ คุณเก่งมีความสามารถได้รับการชื่นชม แต่บางทีเราอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าลอยตัวมากเกินไป หรือว่าหลงระเริงในคำชมมากเกินไป กิ่งฟ้าถึงบอกเสมอว่า ถ้าคนชมมาหรือคนดีกับเรามาเก็บเอาไว้ในใจมันเป็นเรื่องที่ดีดีใจได้ แต่อย่าไปหลงระเริง หรือว่าอย่าไปคิดว่าฉันดีฉันเด่นกว่าคนอื่นเขา นั่นคือความอีโก้แหละ อย่านำมันเข้ามา อย่าทุกคนมีอีโก้หมดค่ะ แต่แค่ว่าอย่านำออกมาใช้นะคะ ทางที่ดีก็คือทำวันนี้ที่ดีที่สุด ทำหน้าที่ของเราที่ดีที่สุด ได้รับคำชมถือว่าเป็นกำลังใจ อันไหนที่เขาว่ามาติมาเก็บเป็น ประสบการณ์ในการปรับปรุงแก้ไขแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ถ้าในกรณีบางท่านนะคะ ช่วงนี้เนี่ย คุณเอง ต้องบอกก่อนว่าต้องใช้ความคิดไอเดียต่างๆเยอะๆอะค่ะ ช่วงนี้ความคิดไอเดียต่างๆ อันนี้คือหินเอาไว้นิดนึงคือจะเกิดขึ้นตอนกลางคืน มันจะปิ๊งปังตอนกลางคืน หรือตอนที่เราสงบมากๆจริงๆ คือนั่งสมาธินั่นเอง อาจจะมีไอเดียหรือเราจะคิดอะไรบางอย่างได้ หรือว่าเราเองอาจจะตกผลึกในเรื่องความคิดในช่วงเวลากลางคืน หรือการนั่งสมาธินะคะ ฉะนั้นการนั่งสมาธิถ้าใครที่ดูคลิปนี้วันละ 1-9 นาทีจะดีมากๆสำหรับตัวคุณ ทำติดต่อกันอย่างน้อย 9 วันเป็นต้นไปจะดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูเพิ่มเติม ไม่ว่าคุณเดินทางไปไหนมาไหนช่วงนี้ไพ่ขึ้นเดินทางปลอดภัย แต่สามารถเป็นได้ว่าถ้าใครคิดจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายต่างๆ อาจจะแปลว่าเดินทางไปสู่ทางที่ดีหรืองานที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่า ไปสู่อนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นแบบคุณภาพชีวิตที่กำลังจะดีขึ้นกว่าเดิมในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าจะทำบุญอะไรแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องศพเขาเรียกผ้าห่อศพศพไร้ญาติทำบุญลงศพต่างๆ หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องถ้าที่ไหนมีการสร้างเมรุเผาศพหรือบูรณะเมรุเผาศพให้ร่วมบุญไปเลยนะคะ หรือเรามีเหตุจำเป็นต้องร่วมงานสีดำก็ร่วมบุญไปเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายหรือโรงพยาบาล อุปกรณ์การแพทย์ทำได้เลย หรือผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้นะคะที่ป่วยติดเตียงหรือว่าโรงพยาบาลโรคเรื้อนก็ได้ลองไป search ข้อมูลใน Google ดูนะคะ เป็นการบริจาคสิ่งของก็ได้นะคะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็ได้ ไม่ต้องเป็นเงินก็ได้คือเอาเงินเราไปซื้อข้าวของเครื่องใช้แล้วไปบริจาคก็ได้ได้ทั้งหมดค่ะ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำจะทำให้ชีวิตของคุณยิ่งราบรื่นจากบุญกุศลตรงนี้นะคะ ทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะ5 บาท 10 บาทก็ได้ร่วมบุญไปก็ได้นะคะ หรือโอนเงินร่วมไปก็ได้มีหลากหลายที่นะ ช่วงนี้จิตของคุณนะคะ ถ้าเราหมั่นนั่งสมาธิหมั่นสวดมนต์เป็นประจำบทสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description แล้วนะคะ แล้วก็เสริมพระคาถาเงินล้านสัก9ถึง30 จบ แล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 1-9 นาทีที่กิ่งฟ้าบอกเนาะแล้วก็มันจะทำให้จิตของคุณนิ่งขึ้นทำให้คุณเห็นอะไรมากยิ่งขึ้น หรือมองเห็นภาพกว้างในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น หรือว่าคุณจะแบบมีเซนส์ว่าฉันต้องไปทิศทางไหน จะแบบปิ๊งขึ้นมาเลยไอเดียมันแบบมันก่อเกิดเลยอะค่ะแล้วก็รวมถึงคุณจะแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที หรือประหนึ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองทำให้เราเจอสิ่งดีๆหลุดพ้นสิ่งที่มันไม่ใช่ อย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปเมื่อต้นคลิปเลยศัตรูแพ้พ่ายอะไรที่ใครที่คิดไม่ดีกับเรา หรือทำไม่ดีกับเราจะหลุดพ้น แต่กิ่งฟ้าก็ไม่เข้าข้างใครถ้าคุณทำไม่ดีกับใครก็เข้าตัวนะฉะนั้นแต่ถ้าเราบอกว่าเรากำลังโดนเหมือนเป็นหนึ่งว่าคนที่ไม่หวังดีกับเราไม่ประสงค์ดีกับเราทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเนี่ยศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายไปเอง หลุดพ้นจากเราไปเองนะคะ หรือแปลว่าเราอาจจะไปมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้แปลว่าหลุดพ้นจากที่เดิมที่เก่าหรือว่าคนเดิมคนเก่าก็ได้ โอ้แล้วไพ่ขึ้นติดกันเลยอะทั้งศัตรูแพ้พ่ายหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันชั่วร้ายอ่ะมันแปลว่าอะไรหมดทุกข์หมดโศกและดวงชะตาของคุณดีมากๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะหมั่นสวดมนต์เป็นประจำแล้วไพ่ขึ้นว่าถ้าเราจะทำบุญนอกจากทำบุญที่นอกบ้านที่กิ่งฟ้าเพิ่งบอกอย่าลืมนะไปไหว้พ่อแม่หรือว่าอาจจะเป็นผู้มีพระคุณ คนที่เลี้ยงดูเรามาอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย อย่าลืมไปกราบเท้าท่านขอพรจากท่านนะคะ หรือว่าดูแลท่านหรือพูดคุยกับท่านเป็นประจำก็จะยิ่งดีแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะแต่ละคนเจอไม่เหมือนกัน แต่ถ้าใครดีกับเราให้ทำดีเท่าที่เราไหวโดยที่เราไม่เดือดร้อนแค่นั้นพอ แต่ไพ่ขึ้นเหมือนแบบตายายขึ้นมา ก็คือถ้าเป็นกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าจะแปลเป็นพ่อแม่เลย ก็คือกิ่งฟ้าควรแบบดูแลพ่อแม่เข้าหาพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำนะคะ ในกรณีแบบบางคนอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็โอเค แต่ทุกอย่างต้องทำที่เรารู้สึกโอเค ไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ฝืนใจเรานะ กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆเพราะไพ่ขึ้นแบบนี้ แต่อีกมุมนึงถ้าสมมติคุณจะไปทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านพักคนชราก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะแล้วช่วงนี้คุณคิดการใหญ่อะไรก็มักที่จะประสบความสำเร็จหรือมักที่จะได้ดีตามที่เราคิดเอาไว้ หรือช่วงนี้อาจจะมีการวางแผนหรือวางแผน เพราะว่าไพ่ก็ขึ้น Seven of Pentacles ส่วนมากแล้วคือการเหมือนประหนึ่งว่าหว่านเมล็ดลงไป หรือว่าบ่มเพาะเมล็ดลงไป หรือว่าหว่านการลงทุนลงไปแล้วรอผลผลิตหรือรอผลกำไรหรือรอ profit ที่จะได้เข้ามาก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วช่วงนี้คุณจะปรับตัวค่อนข้างเก่ง หรือว่าอะไรก็ตามแต่เข้ามาเรามีประสบการณ์เราปรับตัวเก่ง เรามีประสบการณ์ในการที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมากด้วยเช่นเดียวกัน และไพ่ขึ้นผู้คุ้มครอง มีคนคอย back up คอยสนับสนุนคุณจริง ๆ แล้วก็รวมถึงถ้าใครปฏิบัติดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณดีมากๆโดนจิตโดนใจให้คนรักและเมตตาเราโดนจิตโดนใจให้เราแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีหรือมีคนมาช่วยแก้ไขปัญหา และไพ่ขึ้นการดูแล ในกรณีใครคิดจะมีบุตรมีลูกสามารถมีได้นะคะ หรือรับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็ได้ แต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะไปโฟกัสที่บุตรที่ลูกหรือบริวารหรือลูกน้องก็เป็นได้นะคะ แต่เป็นได้อีกมุมนึงมีคนคอยสนับสนุนคุณจริง ๆนะคะ อาจจะมีแบบนารีคอยอุปถัมภ์ก็เป็นได้สำหรับบางท่านอ่ะและอย่างที่กิ่งฟ้าบอกอาจจะเจอเนื้อคู่ อาจจะเจอคนที่ศีลเสมอกัน หรือเจอคนที่จะอยู่เคียงข้างไปจนแก่เฒ่าเป็นไปได้สูง แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ได้สนใจรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน ก็จะแปลว่าคู่หุ้นส่วน หรือบางคนอาจจะมีอีกอาชีพหนึ่งเพิ่มก็เป็นได้นะคะ มีอาชีพหลักอาชีพเสริม หรือมีการขยายแตกแขนงสาขาออกไปนะคะ แล้วกิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปเอง คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง และไพ่ขึ้นชื่อเสียงโด่งดัง ผู้ชายกำลังตีระฆังดังเลยนะคะในไพ่ขึ้นคำว่าชื่อเสียงโด่งดัง อาจจะมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้นในสายงานที่คุณทำหรืออาจจะมีconnection เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าใครคิดจะบวชนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคิดจะบวชหรือคุณผู้หญิงจะบวชแบบว่านุ่งขาวห่มขาวก็พอหรือว่าโกนเลยอย่างเงี้ยกิ่งฟ้าก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ถ้าใครคิดจะบวชตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาดีช่วงเวลาเหมาะสมนะคะ แต่ถ้าบางคนอาจจะบอกแค่ไปปฏิบัติธรรมไปเช้าเย็นกลับหรือว่าไป 3 วัน 5 วัน 7 วันดีทั้งหมดค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยเป็นอย่างสูงมากๆ แต่ถ้าเราบอกเออไม่ได้ทำสิ่งที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดเลยอาจจะแปลว่าช่วงนี้ไพ่เขาบอกว่าการปลงการละวาง การปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าทำให้เราไม่สบายใจหรือทุกข์ใจนะคะ คือกิ่งฟ้าอาจจะพูดง่ายทำยากเนาะคือการปล่อยวางเป็นเรื่องที่พูดง่ายมากเลย คุณจงปล่อยวางสิอะไรเงี้ยแต่เรายังปล่อยไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือกิ่งฟ้ามองว่าเราต้องหาจุดโฟกัสอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่สิ่งนี้ อันนี้กิ่งฟ้าต้องขอโทษที่ยกตัวอย่างตัวเองนะ อย่างกิ่งฟ้าเจอสถานการณ์ที่แบบว่า โดนขโมยตัวตนไปอะไรเงี้ยโดนบ่อยมากค่ะ หรือว่านำไปทำในทางที่ไม่ดีอะไรต่างๆอะค่ะ คือใช้ชื่อเสียงของกิ่งฟ้าไปทำในทางไม่ดีนะคะ กิ่งฟ้าทำได้อย่างเดียวก็คือแผ่เมตตา แล้วก็อันนี้ไม่ใช่แบบมองโลกสวยนะ บางสิ่งบางอย่างมันเหนือการจัดการก็คือแจ้งความจบ นอกเหนือจากนั้นนะคะ คือเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเราก็คือจบแค่นั้นเอง คือบางสิ่งบางอย่างค่ะ มันไม่สามารถที่จะแบบเก็บเอาไว้ทุกอย่างได้ บางอย่างเราไม่สามารถควบคุมไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถไปแก้มันตรงนั้นได้ทันทีอะค่ะ สิ่งที่เราทำได้มันคือสิ่งสุดท้ายเลยอะค่ะ หลังชนฝาแล้วเราทำไมต้องปล่อยวาง มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราทำได้นั่นเองนะคะ คือมันถึงจุดจุดหนึ่งบางคนเราแบบเครียดสุดมากเลยอะสุดท้ายแล้วเครียดเราได้อะไร นะคะเราแก้ไขได้ไหมถ้าเราแก้ไขแก้ถ้าแก้ไขไม่ได้ อ่ะต้องปล่อยเท่านั้นเองนะคะสุดท้ายนี้นะคะใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ไพ่ขึ้นฐานบุญแปลกนะสำหรับคลิปนี้เขาบอกว่าการสร้างบุญกุศลน่ะจะดีมากๆสำหรับตัวคุณจะช่วยทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตหรือสถานการณ์ต่างๆที่มันเลวร้ายหรือมันไม่ดีได้นะคะไพ่ขึ้นฐานบุญของคุณอาจจะแปลว่าถ้าใครหมั่นสร้างบุญกุศลอยู่แล้วหรือกระทำความดีในรูปแบบต่างๆอยู่แล้วบุญจะหล่นทับคุณทำให้เราเองเหมือนมีแต้มบุญหรือทำอะไรก็ราบรื่นราบเรียบมากกว่าเดิมฉะนั้นพลังงานกองนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆขอให้คุณพบเจอสิ่งดีๆอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็ขอให้เป็นคำเตือนแล้วก็ เรื่องอารมณ์เรื่องความคิดพยายาม control พยายามที่จะอย่าไปคิดอะไรฟุ้งซ่านมากเกินไปนะคะเพราะว่าเรื่องอารมณ์บางทีมันอาจจะสวิงกันได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือปล่อยวางแล้วก็นั่งสมาธิพยายามทำจิตให้นิ่งพยายามมีสติทุกอย่างก้าวนะคะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆค่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันนะคะหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ